วันนี้ผมมาเป็นคนป่า เราจะออกไปหาวัตถุดิบทำกินกัน ได้มาเป็นปลาหมึกยักษ์ ผมจะเอาไปย่าง จะเป็นยังไงกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี สวัสดีนะครับวัยรุ่น แปดสิบแปด จังหวัดนะครับ วันนี้นะครับเรามาเอาชีวิตรอดนะครับในป่ากันนะฮู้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 ฮ่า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 รีวิวทรงผมใหม่ก่อนนะทุกคนดูครับโคตรเท่ป่ะทรงผมใหม่เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะต้องไปแบบว่าหาวัตถุดิบกันนะครับมาดูกันว่าเราจะมีอะไรกินกันหรือเปล่านะตอนนี้พี่ก็รู้สึกว่าท้องแบบว่า ท้องว่างมากครับทุกคนครับ โอ้ท้องว่างมากเลยอะอยากกินแบบผลไม้มากนะเราก็จะหาทุเรียนกันนะทุกคนไปวันนี้นะครับพี่เตรียมแนวมาไปตัดทุเรียนแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะตัดทุเรียนเลยละกันนะทุกคน โอเคครับรอสักแป๊บทุกคนทุกคนทุกคนทุเรียนทุเรียนโอ้ เราได้ทุเรียนมาแล้วว่ะทุกคนครับ หวานปากมากเลยมาเราจะมากินกันนะครับโอ้ย หอมหอมเลยครับ ทุกคนครับดูดิ นิ่มๆหอมหอม โอ้ น่ากินมากเลยครับทุกคนครับเพิ่งจะเคยกินครั้งแรกนะครับ อืมหวานมันมากเลยอ่ะ อืม นุ่มๆทุกคน แซ่บมากอะครับ วันนี้เราต้องเอาไปปลูกคืนนะครับเราสามารถปลูกคืนได้นะครับ นี่เลยปลูกใส่ต้นกล้วย มานะครับ โอ้ดูดิครับผมนุ่มๆนะทุกคน เอ เอส เอ็ม อาร์ ชื่นใจ ชื่นใจมากครับ อืม มาทุกคนครับผมเดี๋ยวจัดกันต่อเลย โอ้ยอิ่มแล้วว่ะ ของหวานกินแค่นี้พอนะครับตามมานี่ตามมานี่ทุกคนตามมานี่ ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับว่าข้างหลังนี้นะครับเป็นน้ำนะครับจริงๆวัตถุดิบเมนูหลักวันนี้เราก็คือหมึกยักษ์นะทุกคนพี่นะครับจะลงไปจับหมึกยักษ์มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ โอเคนะครับทุกคนครับถ้าทุกคนกดไลค์จนถึง ห้าพัน ไลค์นะครับพี่จะมากระโดดจับปลาในสระนี้นะแต่วันนี้เราจะไปจับปลาหมึกกันนะครับอันนี้แบบว่าเผื่อใครแบบว่าไม่รู้นะครับว่าเราพักกันยังไงนะครับแบบพี่พักยังไงอย่างเงี้ยนะครับตอนนอนนะครับทุกคนเห็นในนั้นปะเออนั่นแหละครับอันนั้นเป็นแบบเป็นถ้ำที่พี่อยู่เองอะครับผมพี่ก็เป็นมนุษย์ถ้ำอู้หูว้าวว้าว โอ้มาแล้วครับทุกคนเราก็ได้ปลาหมึกมาแล้วนะครับดูดิกินแบบซาซิมิได้เลยไหมล่ะ โอเค ตัวโคตรจะใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเอาไปย่างกินดีกว่า
ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี
มานะทุกคนครับเราก็หมักมาละเดี๋ยวเราจะจัดการเลยละกันอุ้ยเราเอาเราหนวดลงไปด้วยเลยไหมวะเอาแบบทั้งหมดเลยละกันนะครับไปครับทุกคนฮะไปเลยครับผม มาเร็วครับของแท้ครับโอ้ โอ้โห นะครับล้นล้นพื้นที่ย่างอ่ะทุกคนนี่หนวดอ่ะ เช็ดเค ย่านกระเด็นมากเลยตอนนี้ มาดูวิธีการกินหอยนางรมกันนะครับทุกคนโอ้กระเทียมเจียว อืม นี่ครับ ใส่เข้าไปกระเทียมเจียวน้ำจิ้มซีฟู้ดครับอืม ของแท้มาครับคำนี้ของแท้ ของแท้มานะครับมาจัดปลาหมึกย่างกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาประเดิมกันนะทุกคนว่าสุกแล้วหรือยังนะครับทุกคนคิดว่าสุกยังอ่ะเม้นมานะครับใครว่าสุกพิมพ์หนึ่งใครว่าไม่สุกพิมพ์สอง มาเลยครับ โอ้ หมึกใหญ่ๆอะครับหมึกใหญ่ๆอะหมึกตอนใหญ่ๆอะโอ้มาทุกคนโอ้นิ่มๆเด้งๆเลยนะครับทุกคนฮะดูดิน้ำจิ้มมามานะครับนิ่มๆเด้งๆโอ้ร้อนร้อนร้อนมานะฮะ กินเหมือนย่างปลาหมึกเลยทุกคนครับ โอ้ ว้า โอ้ว้ากินเหมือนย่างปลาหมึกเลยทุกคนฮะ โอ้จัดเลยนะครับจัดเลยเด้อ อืม อืมเค็มมากเลยอ่ะนี่ครับเราต้องมีผัก มามันจัดกันต่อครับ อู้อยากกินหนวดอยู่นะครับแต่ว่าหนวดยังไม่สุกสักอันเลยนะทุกคน เด้งๆครับเด้งๆ เผ็ดมากฮะ มา อืม อืม ใส่ผักด้วยครับอืม อืม ของแท้ว่ะ ของแท้ว่ะ ส่วนพวกนี้นะครับเป็นหนวดนะครับผมยังไม่สุกนะทุกคนดูกำลังย่างหนวดนะฮะโอ้โหดูดิอู้ร้อนมากเรากินกันต่อครับทุกคน มาครับน้ำจิ้มเน้นๆอ่ะ ของแห้ง เดี๋ยวเรามาตัดดูนะทุกคนนะครับ แบบว่าย่างชิ้นใหญ่แบบมันมันสุกยากครับเอาจริงโอ้โหดูดิฮะเออ โอ้ ดูครับดูครับ ถือว่าเราย่างสุกแล้วเนี่ยเอาจริง เดี๋ยวลองชิมอันนี้ดีกว่า มาครับไส้ปลาหมึก มา ใส่น้ำจิ้มเลยครับผมโอ้ มานะ อืม อืม อืมเดี๋ยวเรารอบนี้นะครับเราจะลอง หมึกย่างนะครับผมนี่ครับ พริกเผาโอ้โห แล้วก็ใส่แบบว่ากระเทียมทอดนะฮะ กระเทียมเจียวมาคุณ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเน้นๆนะครับ อือ
ของแท้ว่ะอย่างได้เลยอะครับอืม โคตรเด็ดอะ ต้องไปกินตามเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดหนวดเลยละกัน
Okay.
อันนี้เราอยู่ในป่าก็เลยมีแบบแมงวันมากินด้วยนะทุกคนนะฮะน้ำใจงามไงเราอะรอบนี้หนวดปลาหมึกฮะโอ้ ของแท้ว่ะ หนวดครับผม ว้า หอมๆเลยครับหอมๆเลยอันเนี้ย มาครับ ใส่กับน้ำจิ้มครับหนวดปลาหมึกอ่ะโอ้มาทุกคนเราต้องแบบจิ้มเยอะๆนะครับจะได้ไม่ร้อน ว้า หมาของแท้ด้วยครับคำเนี้ย ของแท้นะฮะมา อืม กรอบๆ อืม
Wow.
โอเคนะครับพี่ก็น่าจะกินไม่หมดนะทุกคนนะครับเหลือเยอะมากนะครับรับสมัครคนกินด้วยนะครับใครสนใจก็กดไลค์กดติดตาม อ่าเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนละกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี